จดหมายจากนักโทษประหารถึงพ่อแม่ พ่อครับ แม่ครับ พรุ่งนี้แล้วที่ผมจะต้องถูกประหาร ผมไม่ทราบว่าเส้นทางชีวิตของผม เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ตอนนี้ภาพในอดีตค่อยๆฉายออกมาทีละภาพสองภาพ ผ่านสมองของผม ตอน3 ขวบ ผมจำได้ลางๆว่า ผมวิ่งเร็วเกินไปจนสะดุดก้อนหินหกล้ม พ่อรีบอุ้มผมขึ้นมาปลอบ แล้วพ่อก็เตะที่ก้อนหิน2 ที พ่อบอกว่า ไม่ต้องร้องไห้ ก้อนหินก้อนนี้แย่จริงๆ พ่อลงโทษมันให้แล้ว ตอนแรกผมตั้งใจจะกลั้นน้ำตา ไม่ยอมร้องไห้ แต่พอเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นผมก็เลยกอดพ่อแน่น ร้องไห้อยู่นาน เพราะพ่อทำให้ผมเข้าใจว่าการที่ผมหกล้ม ไม่ใช่เพราะผมไม่ระวัง แต่เป็นความผิดของก้อนหิน แต่ผมไม่รู้ ว่ามันแค่เป็นการปลอบใจจากพ่อ เพื่อไม่ให้ผมร้องไห้ ตอน4 ขวบ ผมเอาแต่นั่งเฝ้าดูทีวีจนไม่ยอมกินข้าว แม่ยกชามข้าวมาป้อนให้ผมทีละคำ ถึงหน้าจอทีวี แม่ทำให้ผมเข้าใจว่า ชีวิตสามารถเสพสุขได้ด้วยวิธีนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าแม่แค่กลัวว่าผมจะหิว เดี๋ยวก็ต้องมาวุ่นวายหาข้าวให้ผมกินทีหลัง ตอน6 ขวบ พ่อพาผมไปซื้อของขวัญวันปีใหม่ ตกลงกันว่าจะให้ผมซื้อได้1 อย่าง แต่พอผมได้ตุ๊กตาที่อยากได้แล้ว ผมก็ยังอยากได้เครื่องร่อนอีก พอพ่อไม่ยอมให้ ผมก็ลงไปนอนกองกับพื้นร้องไห้ไม่ยอมหยุด สุดท้ายพ่อก็ต้องซื้อให้ผมทั้ง2 อย่าง ตอนนั้นพ่อทำให้ผมเข้าใจว่าการใช้วิธีนี้จะทำให้ผมได้ในสิ่งที่อยากได้ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่า พ่อแค่กลัวว่าการกระทำของผมจะทำให้พ่อขายขี้หน้าคนอื่น ตอน8 ขวบ ผมคิดอยากจะซักถุงเท้าของผม แต่แม่กลัวว่าผมจะซักไม่สะอาด ผมอยากจะช่วยแม่ล้างจาน แม่กลัวว่าผมจะทำจานแตก ผมอยากเทน้ำร้อนให้ตัวเอง แต่แม่กลัวผมโดนน้ำร้อนลวก แม่ทำให้ผมเข้าใจว่า ผมไม่สามารถทำงานยากๆหรืองานที่ดูเหมือนมีอันตราย แต่ผมไม่รู้ว่า แม่แค่ไม่อยากเสียเวลามานั่งแก้ไขงานให้ผม ตอน10 ขวบ พ่อพาผมไปสมัครเรียนพิเศษ3แห่ง แล้วก็เรียนกิจกรรมพิเศษอีก2แห่ง ทุกๆวันผมจะกลับถึงบ้านด้วยความอ่อนล้า พ่อบอกผมว่า คนเราต้องอดทน จะได้เป็นเจ้าคนนายคน พ่อทำให้ผมเข้าใจว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสและน่าเบื่อมาก แต่ผมไม่รู้ว่าที่จริงแล้วพ่อแค่อยากให้ผมดูโดดเด่นต่อหน้าญาติมิตร ตอนอายุ13ผมเตะฟุตบอลไปทำกระจกหน้าต่างข้างบ้านแตก พ่อพาผมไปกล่าวคำขอโทษแล้วก็จ่ายค่าเสียหายไป พ่อทำให้ผมเข้าใจว่า แค่กล่าวคำว่าขอโทษแล้วทุกอย่างก็จบสิ้นได้แบบง่ายดาย แต่ผมไม่รู้ว่า พ่อมาบ่นทีหลังว่าเพื่อนบ้านถือโอกาสเรียกค่าเสียหายมากเกินไป ตอนอายุ15ผมอยากเรียนเปียโนเหมือนเพื่อนๆแม่ไปขอยืมเงินญาติๆแล้วซื้อเปียโนให้ผมหลังหนึ่ง แต่พอผมเล่นได้แค่2 เดือนก็เบื่อ ผมไม่ยอมเล่นต่อ แม่ทำให้ผมเข้าใจว่า ถึงแม้ที่บ้านมีเงินไม่มากแต่ก็สามารถใช้จ่ายได้อย่างสุรุ่ยสุร่าย แต่ผมไม่รู้ว่าที่บ้านต้องใช้เวลา3 ปีกว่าจะจ่ายหนี้ก้อนนั้นจนหมด ตอนอายุ19ผมกำลังจะสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัย พ่อบอกว่าเป็นทนายความจะช่วยให้ฐานะทางสังคมสูงขึ้น พ่อทำให้ผมเข้าใจว่า ผมแค่ทำตามเส้นทางที่พ่อวาดหวังไว้ก็พอ แต่ผมไม่รู้เลยว่า นั่นเป็นเพราะพ่ออยากเติมเต็มความฝันของตนเอง เพราะพ่อเองสอบไม่ติดตอนเป็นหนุ่ม ตอนอายุ20ผมบอกแม่ว่าอยากได้มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ผมอ้างว่าจะได้โทรกลับบ้านได้บ่อยๆแม่ส่งเงินมาให้ผม 30,000 บาททันที แต่ผมโทรกลับบ้านปีละไม่กี่หน และแทบทุกครั้งที่โทรก็จะเป็นการขอเงินเพิ่ม แม่ทำให้ผมเข้าใจว่า พ่อกับแม่เป็นตู้กดเงินอย่างดีของผม แต่ผมไม่รู้ว่า พ่อแม่ได้แต่เฝ้ารอโทรศัพท์จากผมด้วยความคิดถึง ตอนอายุ 24 พอเรียนจบ พ่อก็ช่วยฝากงานให้ผมได้ทำงานในบริษัทใหญ่โต พ่อทำให้ผมเข้าใจว่า ไม่ต้องตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีก็สามารถหางานดีๆทำได้ แต่ผมไม่รู้หรอกว่า พ่อต้องอาศัยเส้นสายขนาดไหนกว่าจะฝากผมเข้าทำงานได้ ตอนอายุ 27 ผมเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่น พวกสาวๆมักจะบ่นว่าผมเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ แม่บอกผมว่า พวกเขาไม่คู่ควรกับผม แม่ทำให้ผมเข้าใจว่า ผมเป็นผู้ชายที่มีคุณสมบัติเลอเลิศ แต่ผมไม่รู้ว่า ผมเป็นแค่ผู้ชายเสียงเครงที่หาความดีแทบไม่ได้ ตอนอายุ 32 ผมเป็นหนี้พนันบอลเป็นล้าน พ่อโกรธจนล้มป่วย แต่สุดท้ายก็ช่วยผมเคลียร์หนี้จนหมด พ่อทำให้ผมเข้าใจว่า ไม่ว่าผมจะทำอะไรผิด พ่อจะคอยช่วยแก้ปัญหาให้ผมได้เสมอ แต่ผมไม่รู้เลยว่า นั่นเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่พ่อแม่เตรียมไว้ใช้ในยามแก่เฒ่า ตอนอายุ 35 พ่อแม่ช่วยอะไรผมไม่ได้อีกแล้ว ผมกับเพื่อนเข้าไปปล้นร้านค้า และผมก็ไปยิงเจ้าของร้านตายคาที่ ศาลตัดสินประหารชีวิตผม พ่อแม่ตะโกนด่าว่า ช่างไม่ยุติธรรมต่อครอบครัวของเราเลย ท่านลำบากมาทั้งชีวิต แต่ต้องได้รับผลกรรมที่ไร้ความปราณี ในที่สุด ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเพราะพ่อกับแม่ได้ใช้ความรักฉกชิงโอกาสที่ผมจะเติบโตเป็นผู้เป็นคนครั้งแล้วครั้งเล่า ฉกชิงเอาความสามารถในการอยู่รอดด้วยตัวผมเองครั้งแล้วครั้งเล่า ฉกชิงเอาความรับผิดชอบในตัวของผมเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า วิธีการรักลูกแบบผิดๆสุดท้ายแลกมาซึ่งความเจ็บปวดของเราทั้งสองรุ่น ไม่มีโอกาสที่แก้ตัวอีกแล้วจากการสั่งสอนที่ผิดๆมันเป็นมือของพ่อของแม่ ที่ส่งผมขึ้นไปยังแท่นประหารอย่างไม่ได้ตั้งใจ พ่อครับ แม่ครับ กรุณาดูแลตัวเองให้ดี ผมคงต้องลาจากแล้วในวันพรุ่งนี้ หวังว่าในภพหน้าของผม ผมจะได้เรียนรู้วิธีการรับผิดชอบในตัวผมเอง สำหรับในชาตินี้ ผมไม่แน่ใจว่าผมควรจะโกรธพ่อกับแม่ หรือรักพ่อกับแม่กันแน่ แต่อย่างไรก็ตาม ลูก กราบขออโหสิกรรมที่ได้ก่อกรรมทำเข็ญให้พ่อกับแม่ต้องเสียใจกับลูกคนนี้มาตลอดทั้งชีวิต จาก ลูกทรพีที่กำลังจะจากพ่อกับแม่ไป จดหมายจากลูกที่เป็นประธานบริษัท คุณพ่อคุณแม่ครับ พรุ่งนี้คือวันที่รอคอยที่จะเห็นโรงงานของผมเริ่มต้นสายการผลิตอย่างเป็นทางการเป็นวันแรก ผมสามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ได้สอนให้ผมรู้จักดูแลรับผิดชอบตัวเองมาตลอด ด้วยใจที่เปี่ยมสุขในขณะนี้ ภาพต่างๆในอดีตได้ค่อยๆปรากฏขึ้นทีละภาพภายในใจของผมอย่างซาบซึ้ง พ่อแม่ครับ ตอน3 ขวบผมจำได้ลางๆว่าผมวิ่งเล่นอย่างไม่ระมัดระวัง จนไปสะดุดก้อนหินล้มลง ท่านให้ผมลุกขึ้นเอง และยังฟาดผมซะ2 ทีบอกผมว่า ถ้าไม่ระวังหกล้มคราวหน้าจะโดนฟาดก้น4 ที นั่นคือท่านสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบ ระมัดระวังตัวเอง ตอน4 ขวบ ผมเอาแต่ดูทีวีไม่ยอมกินข้าว แม่บอกว่าถ้าไม่กินก็ต้องอดข้าวถึงพรุ่งนี้เช้า ผมนึกว่าแม่ขู่เล่นสุดท้ายผมหาของกินทั่วห้องครัว ไม่มีอะไรเหลือให้ผมกินเลยแม้แต่ขนมปังสักชิ้นหนึ่ง แม่สอนให้ผมรู้จักความรับผิดชอบในความเอาแต่ใจของผมเอง ตอน6 ขวบ พ่อพาผมไปร้านขายของเล่นเพื่อซื้อของขวัญวันปีใหม่ ตกลงกันว่าจะให้ผมซื้อแค่ชิ้นเดียว แต่พอผมได้หุ่นยนต์มนุษย์เหล็กอย่างที่อยากได้แล้วยังจะร้องเอาเครื่องร่อนอีกชิ้นหนึ่ง พ่อไม่ให้ผมก็งอแงนอนดิ้นร้องไห้อยู่กับพื้น พ่อไม่สนใจผม พ่อหันหลังแล้วเดินกลับจากร้านไปเลย สุดท้ายผมก็ต้องหยุดร้อง แล้วรีบเดินตามกลับบ้าน นั่นคือการสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับความไม่เข้าท่าของตัวเอง ตอน8 ขวบ ผมหัดซักถุงเท้า แม่สอนวิธีการซักล้างให้สะอาด ผมหัดล้างจานแม่ก็สอนให้ผมรู้วิธีการล้างที่ถูกต้องเพื่อที่จะให้สะอาดแล้วก็จานไม่แตก ผมอยากเทน้ำร้อนด้วยตัวเอง แม่ก็สอนให้รู้จักวิธีการเทที่จะไม่ให้น้ำร้อนลวกมือ สอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับการดูแลชีวิตของตัวเอง ตอน10 ขวบ ผมเห็นเพื่อนๆมีโอกาสไปเรียนกิจกรรมนอกหลักสูตร เรียนยูโดเรียนศิลปะ เรียนสารพัดอย่าง พ่อกับแม่บอกผมว่า เวลาเรียนหนังสือในโรงเรียนให้ตั้งใจเรียน เวลาเลิกเรียนก็เป็นเวลาเล่นพักผ่อนให้เต็มที่ ถ้ายังมีเวลาว่างก็หาหนังสือมาอ่าน นั่นคือสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดสรรเวลาของตัวเอง ตอนอายุ 13 ผมเตะฟุตบอลไปทำกระจกหน้าต่างข้างบ้านแตก พ่อพาผมไปซื้อกระจกด้วยกัน แล้วก็พาผมไปช่วยกันเปลี่ยนกระจกหน้าต่างให้กับข้างบ้านจนเรียบร้อย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยๆหักจากค่าขนมของผม นั่นคือสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับความผิดพลาดของตัวเอง ตอนอายุ 15 ผมอยากเรียนเปียโนเหมือนกับเพื่อนๆ พ่อแม่พาผมไปซื้อหีบเพลง แล้วก็บอกผมว่า เป่าหีบเพลงให้เก่งก่อน แล้วค่อยตัดสินใจไปเรียนเปียโน ผมก็เลยเป่าหีบเพลงจนกระทั่งทุกวันนี้ แล้วก็ไม่เคยคิดจะไปหัดเล่นเปียโนอีกเลย นั่นคือ พ่อแม่สอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับความยืนหยัดของตนเอง อายุ 19 ผมกำลังจะสอบ Entrance เข้ามหาวิทยาลัย พ่อแม่ก็ช่วยกันให้คำแนะนำและวิเคราะห์เกี่ยวกับคณะต่างๆในมหาวิทยาลัย ให้ผมถามใจตัวเองว่า อยากเรียนอะไร แล้วจงตัดสินใจด้วยตัวผมเอง นั่นคือสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ตอนอายุ 20 ผมอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ พ่อแม่บอกว่า ของเก่ายังไม่เสียอย่าเพิ่งเปลี่ยน ไม่งั้นก็ไปหางานพิเศษทำเพื่อเก็บเงินซื้อเอง ผมไปรับจ้างสอนพิเศษเก็บเงินจนซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ได้ แต่ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ผมภูมิใจยิ่งกว่าที่ได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ เพราะพ่อกับแม่สอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับความอยากของตน ตอนอายุ 24 ผมเรียนจบแล้วก็อยากจะสร้างธุรกิจของตัวเอง พ่อแม่บอกผมว่าอย่าเพิ่งใจร้อน หางานพื้นฐานฝึกให้ตัวเองมีประสบการณ์ก่อน 2 ปีต่อมาผมตัดสินใจเปิดบริษัทของตัวเอง พ่อแม่บอกผมว่าถ้าหากสามารถรับได้กับความล้มเหลวก็เปิดได้ ให้ทุนผมมาก้อนหนึ่ง แล้วให้ผมคืนภายใน 4 ปี ผมรับปากว่าผมจะต้องคืนแน่นอน พร้อมกับจะแถมบ้านหลังใหม่ให้พ่อกับแม่อีกหลังหนึ่ง นั่นคือการสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับความสำเร็จของตัวเอง ตอนอายุ 27 ผมพาเพื่อนสาวมาแนะนำให้รู้จัก พ่อแม่ชมผมเสลอเลิศต่อหน้าแฟนผม แล้วก็บอกผมตอนหลังว่า ต้องแสดงออกถึงคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมของเรา เพื่อจะดึงดูดคู่ครองที่มีคุณสมบัติโดดเด่น ให้สนใจเรา แล้วยังบอกผมว่า เรื่องความรักหรือคู่ครองให้ผมตัดสินใจเอง แต่ขอให้รักกันจริง แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้เลย นั่นคือสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับความสุขของตนเอง ตอนอายุ 32 ผมมอบกุญแจบ้านหลังใหม่ให้พ่อกับแม่ พอรับกุญแจจากผมแล้ว ทั้งสองคนก็หันหลังให้ผม ผมสังเกตเห็นว่า ไหล่ของทั้งสองกำลังสั่น ผมรู้ว่าพ่อกับแม่กำลังหลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ นั่นคือสอนให้ผมรู้จักรับผิดชอบเกี่ยวกับคำมั่นสัญญาของตัวเอง ตอนนี้ผมอายุ 35 โรงงานของผมพร้อมจะเปิดแล้ว ญาติญาติที่เคยกล่าวหาว่าพ่อกับแม่ใจร้ายใจจืดใจดำกับผมตอนนี้ปิดปากเงียบกันทุกคน ผมรู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพ่อกับแม่ใส่ใจผมทุกขั้นตอน และพ่อกับแม่ครับ ผมจะใช้วิธีเดียวกันนี้สอนลูกผมให้รู้จักรับผิดชอบตัวเองให้จงได้ ผมแน่ใจครับว่าลูกๆของผมต้องดีกว่าผมแน่นอน ขอบคุณครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ผมไม่มีวันลืมความใส่ใจในทุกสิ่งทุกอย่างจากทั้งสองท่าน ไม่เช่นนั้นผมจะไม่มีวันมาถึงจุดนี้ได้แน่นอน ลูกคนนี้ จะไม่มีวันทำให้พ่อแม่ผิดหวังครับ จากลูกที่รักพ่อรักแม่สุดหัวใจ